มันกดถ่ายทอดสดแล้วมันเด้ง YouTube ไม่เลยป่ะไอ้เกมต้องไปเปิดอะไรใน
เด้งดิ
YouTube ป่ะ
มันเด้งมันต้องเด้งดิก็ลองไปดูกูดิ ไปดูดิขึ้นไหม กดกระดิ่งไว้ไอ้บาสกดกระดิ่งไอ้กูมันอะ ไม่กดกระดิ่งมันไม่ขึ้นให้นะเว้ยไงไปดูดิขึ้นไหม
จริงจริงจริง
ไม่เสียงไมค์กูแปลกๆกระดิ่งไว้ไอ้บาสกดกระดิ่งไอ้กูมันอะ
อ๋อนี่ไง นี่ไงขึ้นแล้วแล้วกูส่งให้คนอื่นดูยังไงวะ
ไม่กดกระดิ่งมันไม่ขึ้นให้นะเว้ยไง
กดแชร์ดิ
ไปดูดิขึ้นไหม
กดแชร์ตรงไหนอะ
ที่ขวา
ที่ขวา
ที่ขวาที่สามจุดอ่ะ
สามจุด ไหนวะ
ที่นี่คือที่ไหนไอ้บัส
ที่ไหนแล้ว
ว่ามันเป็นไงวะ
มาบาสกดเลย ไอ้หลุยมายัง
อ๋อ กูเล่า
อะไรนะ
กูกลางโลก
เห็นว่าไอ้ทิว
แป๊บนึงถ้ามีเฟซอยู่ รอแป๊บนึงอยู่กลางโอเค
ว่าลงบินไปเลยวะ ลงบินเอามองท่อไว้ด้วยเอา
โอ้เบื่อว่ะเบื่อพวกคนเดียวหัวเดียวกระเทียมรีบว่ะ จะเล่นกันแล้วเหรอ ไปทีเล่นได้ยัง
มาเข้ามา จริงหนักไปเป็น
ไม่ได้เล่นไปก่อน
ทวิตเตอร์หรอ
โอ้เบื่อว่ะ
เชิญไปดิ
เชิญมาดิเชิญมาดิเชิญก็เชิญมาเชิญมาดิ
เข้ามา จริงหนักไปเป็น
เชิญได้อีกเชิญได้อีกเชิญได้อีก ชอบเอลซ่าวะ อยากเป็นแม่มดน้ำ
หาห้องนานยังวะ ไหน
หาห้องอะไรไม่เชิญกู
เอ้า
อยากเป็นแม่มดน้ำแข็งอะคุณพี่เอลซ่า อยากเล่นอีโกอะ
เฮ้ยนี้ไอคิวไม่เห็น stream เลย
กูว่าออกอันนี้
เออ ไม่ดีไม่
ไอคิวหมดไฟไปแล้ว
โอ้คือหมดไปไม่รู้มาต้องตัดเหงา
ยุคนี้มันยุคของคนรุ่นใหม่แล้วคิว มึงหมดยุคละ
อะไร
ยุคนี้
ไม่เห็นกูตี
ยุคนี้มันยุคไอ้บาส
มึงว่า มึงว่าแบบ
ตอนนั้นบอกว่าลิงก์เปลี่ยนลิงก์ครับ
เน็ตที่แบบ
แล้วมาเข้า
ขนาดเล่นธรรมดายังแบบ warp ได้อะมึงว่า stream จะเป็นไงวะ
stream ก็ลื่นปื้ดเลยดิเพราะขนาดเน็ตมัน warp ได้เลย
ไอ้ว่าอะไรนะ
ในจะลิงก์เปลี่ยนเรา
ไอ้บาสกดเลย
บอกว่าลิงก์มันไม่มีแล้ว
อะไรนะ
บอกว่ามันไม่มีลิงก์แล้ว
ว่าอะไรนะ
ในจะลิงก์เปลี่ยนเรา
ไอ้บาสกดเลย
บอกว่าลิงก์มันไม่มี
อะไรนะ ลิงก์มันไม่มี
เออ ข้อผิดพลาดอะไรไม่รู้อะ
มันปิดเสียงไว้บอกว่าวะ
ถ้ากูเข้ายังเข้าไม่ได้เลยเหรอวะ
ฟาร์เมอร์มาแล้ว
ไม่บอกกูโดนบล็อกนะกูโดนบล็อกเฉยเลย
เออแป๊บนึงกูลองใหม่
เฮ้ยไปเชิญดิแหลก หยอก
<laughs>
หยอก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 
ยอดเยี่ยม stream ยอดเยี่ยมว่ะ สตรีมเมอร์หน้าใหม่ เฮ้ยมีคนดูอยู่หนึ่งคนใครกูเอง เนี่ยคัดลอก
สักครู่ไหม login อยู่ ว่ารอบนี้มันตรวจสอบนานเกินไปแล้ววะ มันจะได้แล้ว
โอ้มีคนมาตัดหน้าว่ะ
อ๋อ
ไหนไอ้หลุยไม่เห็นเข้าที
เอาอยู่
เข้ายัง
ไหนบาสอะน้อยบาสอยู่ไหนวะ
เห็นปะ
กดลิงก์ ปั๊บ มันไม่เห็นหรอก
มึงพิมพ์หาในช่องค้นหาก็ได้ อันนี้ไอดี
แชร์ลิงก์มาให้กู เอาไปไม่เห็นมีช่องไม่เห็นมีเลย
อะไรนะ
อืม มันแชร์ลิงก์ทวิตยังไง
ก๊อปปี้มาดิ ไหนหลุยเข้าเกมยัง
ก็ข้างบนก็ได้บาส
อะไร คืออะไร
เอ้าทำไมจอดำเนี่ย
ก็ไม่เห็นมีช่อง
นี่วันนี้วันเสาร์นะเว้ย
ไม่ยาก stream ใน Discord เลย
ลองค้นหาชื่อกูในช่องค้นหานะ
เชิญมาหน่อยครับพี่
น้องเล่นเป็นหรือเปล่า
น้องเล่นไม่เป็นหรอ
พันวัน
เออ
ขึ้นอะไรมา ไงพันวันโคพันวัน
มีบ้างที่กำลัง stream อยู่อะ
ไม่มี
เอาทำไง stream ปลอม
อะไรวะ
ทีมเยอะขนาด
ไหนให้คิว stream ยังไง
stream อะไร
stream ในทวิตอะ
มึงก็ต้อง stream ใน OBS ดิ
โอ้ต้อง stream ในเฟซ
นี่มึงเอาคีย์ stream มายัง
อืมแต่ใครไม่กดอ่ะ
อันนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ไอชิวเล่น
ได้แล้วได้แล้วเจอแล้ว
ไอชิวเล่นได้ยัง
ไหนลองส่งลิงก์มาดิ ส่งลิงก์มาดูดิดิ
เกม มันต้องกดไหน ลืมเพื่อนเลย
เออ แย่ว่ะ
ไม่เจอไปทีมนะครับ
อืม ไอยูอะเสร็จยัง
สแปมหมด อะไรวะ
มึงเล่นได้ยัง
เออ
กำลัง
ตรวจสอบไฟล์เสร็จยัง
ตรวจสอบ53%รอบนี้นานกว่าชาวบ้านเขา
อืมเรียบร้อย
รอบนี้โคตรนาน ถึงจะได้แล้วมั้ง เรียกนาทีนะนาทีเพิ่ม ลูกก็ไม่มีใครจะมาดู ดูวายวิทลุดีกว่า
อืม
นี่เสียงตัวเองในปฏิญาณแปลก
หาห้องนานเกิน กดผิดไปเนี่ยมึงกดสร้างห้องเล่นกันเองไปเนี่ย
อืม
อืม เขาเล่นเซิร์ฟเบต้าหมดเลยวะ
เออไปเล่นโมบายหมดแล้วมั้ง
มันเปิดแล้วอ่ะ
มันเปิดตั้งนานแล้วเปิดตั้งแต่กูอยู่ป.4 แล้ว
อืม
อืมเบื่อคนเก่ง
แล้วกูดู stream แล้วมันแหลกจัง
มาตรฐานนั้น
stream ที่ไหนกันครับ
ไอคิวฟังคีแบร์เหรอ
อืม
เนี่ยหูนี่หูไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
เฮ้ยสั่งอะไร ไม่รู้ ที่ไหนซากุระวะ ไม่ส่งซากุระไม่ส่งซากุระ ดูซากุระดูเทคนิค
นี่ไม่นานจังวะนานแปลก
ขอดาบหน่อยครับ แอดมินครับขอดาบหน่อย
ขอดาบยังไง
ขอยศนะครับ
ให้ยังไง
ขอยศนะครับ
ให้ยังไงเขา
มันต้อง อันนี้เนี่ย ไอ้ทวิตเหรอ
อืม
เอาคนดำไปดีกว่า เออว่าไปเอาคนดำเล่นดีกว่า เท่จริงๆทำไมมาแล้วดีวะ
stream 2 ชั่วโมงได้เล่นอยู่เกมเดียว
อืม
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 กูเล่นโปเกมอนรอก็ได้
มีปิกาจูไอ้แบบ
หนึ่งป้าหลุย
สู้คิวไม่ได้คิวเก่งเก่งสัส
เดี๋ยวมึงเจอมึง เดี๋ยวมึงเจอวีสามใบสี่ใบหรอ
อืม เอาเกมพวกตูเลยอะจะลบทิ้ง
แม่งไม่มีระบบแรงด้วยนะ มาเล่นพับจีไส้กรอกก่อนมั้ย
พับจีอะไรนะ
พับจีไส้กรอก
ยัง
เกมอะไร เกมอะไรอะ
มึงพิมพ์ไปว่าพับจีไส้กรอก
หาห้องอยู่
ภาษาไทยเลยปะต้องพิมพ์ภาษาไทยไหม
มีอยู่ใช่ไหม
ภาษาไทยเลยภาษาไทยเลย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ผักชีใส่กรอก
นี่ไง
ทุกคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไส้กรอก
มันไม่ยอมกินลูกค้าว่ะ
ไป
ผักชีก็เถื่อนอะ
stream มันเยอะเกินมันเลยแบบไอ้นี่ไงไม่พอใจไง entity ไม่พอใจไง
เกมในคอมไม่คิว
เล่นในคอมก็ได้
เออ
คือเกมนี้จะทำให้มึงเป็นพระเจ้าอ่ะต่อให้มึงแบบ มึงยิงเขาไม่โดนแต่มึงก็จะเป็นพระเจ้า
แค่ไหนก็เก่ง
ทำไมวะมี ability เหรอ
โหลด Dead by Mo
มันมีแต่บอทไอ้เหี้ย
ไอ้ Dead by Mobile
นะ
สี่คนกับเพื่อนเราที่เหลือบอท
ใช่เหรอ
อืม
เกมออนไลน์กับเพื่อนไง
อืม
ไปเล่นกับบอทแบบ
เออเกมที่เราใฝ่ฝันนะ
ที่หนูตาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
กูตั้งชื่อว่าอะไรวะคิวโนหนึ่ง <laughs> กลับมาดูเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองตั้งชื่อเหี้ยอะไรแบบนี้ ไอ้เหี้ยแม่งมีค่าความอร่อยด้วยไอ้สัตว์ มันเป็นไส้กรอกจริงๆพี่หลุย
อะไร เมื่อกี้ที่บอก ซอสเซจแมนเหรอ
ค่าความอร่อยของกูอยู่ที่55 บาท ยังไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ใช่ไหม อุ้ย login เนี่ยกูไม่ได้ login มาประมาณ เดือนหนึ่งอะ ได้ของที่กูยังไม่ได้ login อะได้หมดเลย เนี่ย เปิดกล่องรัว
เกมไหนก๊อปกันแน่เกมก๊อปหรือเปล่าเหมือนทางนี้ฟรีไฟปะทะ ฟอสเซจแมน
อ้าว
ฟรีไฟก๊อปไหมไม่รู้เลย
ๆมันก็ Free Fire เกมเนี้ย
ฟรีไฟก๊อป
มันก็รู้ Free Fire ออกมาตั้งแต่
ฟรีไฟก็ฟีฟ่า
ที่เอาดี Free Fire ก็ฟีฟ่าเหรอมึงจะไปเตะบอลกันในสนามรบไหมล่ะ
เออ
ร้านมีหนังอะไรแนะนำบ้างวะ
หนังหมา
เออ โนบอดี้ไง
กูว่าไม่ค่อย
ที่ คน
บอ
F9 F9
เขียนจอห์น
ดี้อะ
F9
วิกอะ
นี่เลย
โอ้ด่าน นี้
9 F9
ไอ้เหี้ยลืมเปลี่ยน perk มาครับ
โอ้โหล็อกเครื่องอีกแล้วตัวเดิมปะเนี่ย
เอาดิ
ถ่ายเลย
โอ้เราเครื่องยิงด้วย
กูตกใจไอ้เหี้ยบาส
ลงห้องวีเลย ลงห้องวีเลยอย่างเงี้ย
เอ้าปิงโอ้ไม่ได้ละไม่ได้ละ stream ไปแล้วปิงอ่ะ
เฮ้ยอ้วกอ้วกตัวอ้วกตัวอ้วก
โอ้แตกแล้วตัวโอ้ยแล้วแตกแตก
โอ้ปิงเกินปิงเกิน
stream แล้วมันเน็ต
วิ่งรับเลย
ไป stream ในนี้
มึงใช้เน็ตไวไฟเหรอไอ้บาส
มา stream ในนี้
เออ
โอ้ไอ้เหี้ยใครเขาสั่งเขาสอน
โอ้มึงจะล็อกทุกเครื่องเลยมั้ง ไม่มีเครื่องนั้นไม่ล็อก
มา stream ในนี้ stream
เฮ้ยไอ้ด็อกเตอร์เหรอ เอ้ยไม่ใช่อีอ้วกอีอ้วกอีอ้วก
ไม่ โอเค
เออมึงอย่าพูดซ้ำกันทำไมวะ
มันเห็นวะมันเห็นกูวะ
เฮ้ยมีพวกแดง
อ้วก ไอ้เหี้ยอ้วกล้มอ๋อ
เออ อ้วกแตกอ้วกแตนไปดิ
ไม่อ้วกล้มหรอ
นี่ก็อยู่ไหนครับ
เหมือนกูโดนอ้วกล้มเลยอ่ะ
เจมปั่นนะเจมปั่น
เฮ้ยเจ็บเลย
ปกติอ้วกมันไม่ล้มไม่ใช่หรอ มันต้องตีปะ
พวกแดงไง
ไม่มันเจ็บอยู่แล้วอ่ะ
เอาแอนออน
มันเอาอ้วก ล้มอ้วกล้มมา
โอ้ปิงเกิน
แอนออนอะไรมาบอก
ว่า 4%ปะว่า
เฮ้ย กูใส่หูฟังผิดด้าน
เฮ้ยบาสมันกำลังมา บาสจะยืนนิ่งบาส
ปั่นไวมากปั่นไวมาก
ว่าไม่เห็นไหมว่ามันไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นมันเห็นมาแล้วมันไม่เห็นมันอะไรไม่มา
ตามันหัว ถ้ามันมาเราก็พับไม้เลย
เฮ้ยไปช่วยคิวเราติดโควิดนะเว้ย
เออช่วยได้ไหม
มันติดโควิดอยู่นะเว้ย
ฉีดไฟเซอร์มาแล้ว
เออ เออมันยืน
มันอยู่นี่มันอยู่ใกล้ๆมันเฝ้าอ่ะ
เฝ้าอ่ะ ไอคนชั่ว
เอาปิงเกินปิงเกินบอก
กูเราไปช่วยเพื่อน
เย็นช่วยเลย
เอา
มาเลยมันไปป่าแล้ว
กูมีวอลไทม์มีวอลไทม์ มีวอลไทม์
บอลรถจริงบอลรถปลอมบอลรถจริงบอลรถปลอมไป ตายฮะ
อ๋อไปหา
เล่นอยู่ทุกคนกูเล่นอยู่
เอา
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่มีไม้แผ่นก็
กูมีวอลไทม์
แต่บอลรถทำ
วอลไทม์กูอยู่ในใจ
ไม่เล่นได้เล่นเบอร์เจ
เอาไว้มันยังไม่เห็นเรา
เอาไอคิวตายเหรอ
เอาไปเปลี่ยนเซิร์ฟก่อน
เอา เอาทีเดียวล้มมือ
พวกล้มอ่ะมันพวกล้มอ่ะ
มันเห็นอ้วกแล้วว่า
เอากูเจ็บแล้วเหรอเมื่อกี้
ที่โกงว่ะตัวเนี้ย ที่โกง
หรือว่า add-on แดงวะ
มึงติดอ้วกตั้งนานแล้วไอ้บ้า
กูไม่เนี่ยรอ
กูยังไม่เจ็บเลยเมื่อกี้อ้วกอะ
ตั้งนาน
มึงติดอ้วกตั้งนานแล้วมึงเชื่อมึงเพื่อนอ้วกอยู่มึงก็ไม่เห็น เห็นดวงหลวงเหลืองตั้งนาน
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ คนหนึ่งคนหนึ่ง มาแล้ว มาแล้ว
เรียบร้อย
บาสมีรถทำบาส
ไปสองโคตรไว
เออโอ้แดงแล้ว
บาสรถแดงบาส
เรากำลังจะตายกันหมดเอ้า ไหนอะบอลลูนหา โอ้ยเจ็บฆ่ากู โอ้แย่ว่ะ
โอ้ยเดี๋ยว
โยนเคิร์ดลงไปหาหลุมเลยกูตายแล้ว
โอ้ทำไมเขาโกหกเพื่อนวะ
มีรถ
กูโดนมาแล้วไอ้
บอลลูนหาผ่าเลย
กู
รถทำไปใครเขาก็มีกันทั้งนั้นแหละ
โดนแล้ว
แป๊บนึง stream ในดิสดีกว่าในนี้แม่งแหลก
พี่เห็นกูได้ไงอ่ะ
มี stream แล้ว
เฮ้ยหลุมเกิดบ้านเล็กไอคิว
นะนะตี
เหี้ยอะไร
stream ละ
นี่คือยังเรียกไม่ถูก
ส่งไปวันตั้งแต่คนแรกเลย
ไอคิวอะไอหลุยนี่ว่ะ ไอหลุยหลุมเกิดบ้านเล็กหลุย
คิวคิว
เดี๋ยวนะกูกำลังฆ่าตัวตายหลุยเอ้า มึงไม่ตายมึงช่วยกูเปล่ามึงช่วยกูเปล่า
มาเล็กอยู่กลาง map ไปหลุย กลาง map ตรงไอเจมอะ
เดี๋ยวนะ
ตรงที่ไอคิวตายอะ
โอ้ก็ว่าบีคิววะ คืออะไรนะ
ตรงนี้เนี่ยเนียนตรงนี้แหละ มองมันผ่านรู้ว่าถัง
บาเรียวแมน
ไอเจมส์เนี่ยเพิ่งเฮ้ยมันอยู่กับไอเจมส์มาหลุยวิ่ง
หลุยวิ่งไปเลยหลุย
นี่ไหนอะตัวเจอตรงนี้
บ้านเหล็ก
ก็ว่าเลยสิ
กระท่อมอ่ะ
ที่ไหน ไม่มีบ้านเล็กไหนเลย
ให้กูตายเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยว มีตามตู้ไหมเนี่ย
มี ว่าฆาตกรจะหลุดตัว
ติด
นี่หลุยตรงนี้ไม่ใช่บ้านเล็ก มาเล่นกลางแมป
อยู่ฝั่งที่ไอคิวตายอ่ะ
หน้าตรงหน้ามืออะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละบ้านเล็ก
วิ่งไป
ขวา เออ
เรียบร้อย
โอ้ไม่รอไม่รอ
อืม
ไม่รอเจอหน้ามันก่อนนะ
โอ้ไม่กวนตีนเลยไม่กวนตีนเลย
เออ แย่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 
กลัวโดนโอ้งทีเดียวล้มเลย
ไปละ